จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลย วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม นะคะ วันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ป้านันจะมาแบ่งปันความสวยงามกันอีกแล้ว ราคาเบาๆนะคะ วันนี้ป้านันจะมาแบบราคาหลักร้อย ร้อยห้าสิบ อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วป้านันจะจัดโปรให้อยู่ที่โปรซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะ ซื้อห้าแถมหนึ่ง ค่าส่งก็เหมาเหมาห้าสิบบาทถ้าโอนนะคะ ถ้าป้านันเก็บปลายทางก็เหมาเหมาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ท่านใดสะดวกด้านไหนก็บอกป้านันได้นะคะ จะโอนหรือปลายทางนะคะ ซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะ จัดไปเลย เดี๋ยวป้านันพาชมแม่ๆก่อนเนาะ พอชมแม่ๆปุ๊บ เดี๋ยวจะพาไปชมลูกๆบอกราคาที่โน่นนะคะ เดี๋ยวพาชมแม่กันก่อนเนาะ อ่า ต้นแรกเลย ต้นแรกเลยป้านันจะแนะนำ อ่า ม่านนางพิมพ์นะคะ โตขึ้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะ นี่มีใบเดียวแต่เป็นแม่จอมของป้านันนะคะ ป้านันได้ผ่านการผ่าไปแล้วนะคะ อ่า นี่นะคะ คือม่านนางพิมพ์ อันนี้จะเป็นนางสวหะ นางสวหะนะคะ สำหรับใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใครยังไม่มีก็สะสมเลย ราคาเบาๆนะคะ ม่านนางพิมพ์กับนางสวหะ อ่า ต้นนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ป้านันไม่ ไม่ ไม่มีชื่อนะคะ ป้านันไม่ได้ไปจดชื่อนะ ป้านันมีลูกไม้สวยๆ แล้วก็เห็นเขาสวยเขาโดดเด่น ป้านันก็เลยเอามาผ่าทำจำนวนนะคะ ป้านันก็ขายราคาเบาๆอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ ลูกของต้นนี้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นนางสีปราด สีปราดนะคะ สีปราดเขากัดสีอย่างนี้เลย เต็มที่เขาจะกัดสีแบบนี้นะคะ อ่า สีปราดก็มีนะคะ หนึ่งร้อยบาท สีปราดนะคะ ใครยังไม่มีก็ทักบอกป้านันได้เลย เตรียมสมุดปากกานะคะ เตรียมจดกันเลยว่าต้องการอะไรมั่ง อยากได้อะไรมั่งนะคะ อ่า อ่า ต้นต่อไปเป็นพญาพันวังนะคะ อ่า ใบแบบนี้เลย พญาพันวังนะคะ พญาพันวัง ใบเขาจะออกสวยจุดขาวนะคะ พญาพันวังนะคะ ออกสีส้มใบจุดขาวๆนะคะ พญาพันวัง อันนี้จะเป็นสุรเสน สุรเสนก็สวยท่านผู้ชม สวยมากเลยนะคะ เขากัดสีมาสวย อันนี้เข้าเฝ้า หนุมานเข้าเฝ้านะคะ หนุมานเข้าเฝ้า อันนี้ต่อ ต่อมานี่จะเป็นแววมยุรา แววมยุรานะคะ อ่า ป้านันก็มีจำนวนนะ ใครสนใจอยากได้ก็ทักมานะคะ อ่า ต้นนี้นะ อันนี้จะเป็น อ่า ขุนแผน ขุนแผนนะคะ ใครอยากได้ป้านันก็มีจำนวน อ่า ขุนแผนนะคะ อันนี้จะเป็นพระนารายณ์ พระนารายณ์เลย พระนารายณ์ป้านัน ใบใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้กันเลยนะคะ พระนารายณ์นะคะ ป้านันมีนะ ใครอยากได้ทักมาได้เลย อันนี้จะเป็นหนุมานอมพับพาหนุมานอมพับพานะคะท่านผู้ชม หนุมานอมพับพา ป้านันก็มีปล่อยอยู่ที่กระถางละร้อยนะคะ อันนี้หนุมานขัดสมาธิหนุมานขัดสมาธิตอนนี้จำนวนป้านันหมดนะคะรออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะคะจำนวนนะคะ นี่นะสวยๆเลย อันนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะท่านผู้ชมเขาจะสวยๆอย่างนี้เลยจะสีชมพูเยอะนะคะหนุมานเข้าเฝ้าสวยมากหวานๆนี้จะเป็นเท้าสัตตรุงเท้าสัตตรุงป้านัน มีจำนวนไอ้ที่ว่าไม้แยกหน่อป้านันไว้นะคะมีนะคะเท้าสัตตรุง นี่นะคะสุสุรเสนป้านันนะสวยๆเลย อันนี้จะเป็นสีมรกตนะคะท่านผู้ชมสีมรกตนะคะใครชอบโทนนี้นะคะสีแบบนี้นะคะเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้แบบสบายๆนะคะ เขาอยู่ชอบอากาศนอกๆนะคะอ่าสีมรกตป้านันก็มีนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นโอ้ยนี่สุโขทัยป้านันสุโขทัยสองป้านันนะคะป้านันมีไม้แยกหน่อแบ่งนะคะไม้แยกหน่อนะ หน่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไม้แยกหน่อป้านันนะคะ สวยๆกันเลย เสือพานป้านันก็มีนะคะเสือพานอันนี้ป้านันทำฟอร์มกอไว้พอเราเปลี่ยนกระถางใหญ่แล้วเขาจะโตไวนะคะท่านผู้ชมอยู่ในกระถางสี่รากเขาชนกระถางป้านันขายอยู่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะใครสนใจอยากไปเลี้ยงนะคะเขาจะสูงใหญ่นะคะเสือพานเขาจะสูงใหญ่มากเลย ต่อมาบอนใบไผ่ป้านันบอนใบไผ่ป้านันที่ทำซุ้มกอไว้นะคะใบก้านแข็งใบแข็ง สวยมากแข็งแรงมากเลยหนึ่งร้อยบาทป้านันมีแบ่งให้ เอาต่อมาทศกัณฐ์ทศกัณฐ์นะคะป้านันมีแบ่งให้กระถางละร้อยห้าสิบเดี๋ยวป้านันพาไปดูนะคะนี่นะต้นแม่เขานะคะ นี่ต้นแม่จอมเขานะคะท่านผู้ชมสวยอย่างนี้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะที่ป้านันแบ่งนะคะ นี่ไก่แก้วตาเสือไก่แก้วตาเสือนะคะหนึ่งร้อยบาทป้านันมีแบ่งให้นะคะไก่แก้วตาเสือ อ่าเรามาต่อกันเลยนะคะต่อกันเลยอันนี้ปีกกินนารีนะคะปีกกินนารีป้านันมีสองสองแม่นะคะแม่นี้เขาจะเป็นใบกลมๆสะโพกใหญ่ๆนะคะปีกกินนารีป้านันมีสองแม่อีกแม่นึงเขาจะใบยาวแหลมนะคะพลิ้วๆ อ่าใครชอบฟอร์มไหนชอบแบบไหนแม่ไหนก็บอกป้านันได้นะคะ อ่าป้านันมีแบ่งนะมีลูกแบ่งต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะแต่เหลือไม่เยอะแล้วนะคะท่านผู้ชมอ่าถ้ารุ่นหลังป้านันผ่าไว้ก็ต้องรอจำนวนรุ่นหลังถ้าหมดรุ่นนี้นะคะ อ่าอันนี้จะเป็นม้ากันทกะที่ป้านันปล่อยนะคะ ม้ากันทกะป้านันปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท นี่นะสีปราดเขาสวยมากเลยอันนี้ฮองเฮาท่านผู้ชมฮองเฮานะคะใบเขาจะออกแบบนี้นะคะฮองเฮานะคะป้านันก็มีจำนวนให้นะคะแต่ก็ไม่มากนะคะ ไม่มากเหลือไม่มากแล้วที่ผ่าไว้ก็ต้องรอรุ่นหลังเยอะเลย ต้องรอนานแต่รอบนี้ป้านันรู้สึกว่าจะมีสองต้นหรือไงเนี่ยอันนี้นางสาวหะนะคะท่านผู้ชมถ้าเขาโตเต็มที่เขาจะสีแบบนี้เลยนะคะกระดูกแบบนี้ใบแบบนี้กันเลย สวยๆเลยป้านันมีปล่อยอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยเด้อ อันนี้จะเป็นหนุมานหักดานนะคะหนุหนุมานหักดานอ่าป้านันรู้สึกจะมีมีเหลืออยู่ไม่กี่กระถางแล้วนะท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้เก็บมาได้เหลือไม่กี่กระถางแล้วอันนี้จะเป็นนางวาลีนะคะท่านผู้ชมป้านันก็มีลูกๆแบ่งนะคะใครชอบจดเลยนะคะนางวาลีป้านันกระถางละหนึ่งร้อยนะคะขาวๆเปิดๆขนาดนี้เลยสวยไปอีกแบบนึงนะคะท่านผู้ชมป้านันว่าเขาสวยนะเขามีเสน่ห์นะคะดูนะสวยนะป้านันให้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยนะคะถ้าใครอยากได้นะคะหนึ่งร้อยบาทก็สวยได้ อันนี้จะเป็นพระธาตุสีสองลักษณ์นะคะท่านผู้ชมพระธาตุสีสองลักษณ์นะคะ สวยๆเลยต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้ป้านันมีไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมเขาไซส์ไซส์สวยแล้วนะคะไซส์หนึ่งร้อยป้านันหมดนะคะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวป้านันพามาดูวันนี้เขาซ่อมรถกันเสียงจะเข้านิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมเสียงดังหน่อย อ่าเป็นไก่ตัวงามอ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเริ่มไก่ตัวงามนะคะอยู่ใกล้ตรงนี้ก็จัดการเลยหนึ่งร้อยบาทไก่ตัวงามนะคะรวมกันได้นะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นม้ากันทกะม้ากันทกะท่านผู้ชมกำลังมีลูกเลยนะคะใครซื้อไปนี่พร้อมแตกกอเลยนะคะอืมนี่นะ ตอนนั้นเขาสวยคันนี้พอน้ำท่วมน้ำท่วมป้านันลื้อออกจากตู้กันเขาก็เลยกิ่งหักกิ่งลูบป้านันก็เลยต้องเอามาแบบตัดตัดแล้วเขาออกใบใหม่มาแล้วนะคะ ตอนนั้นน้ำท่วมหนีกันแบบขนกันไม่หวัดไหวเลย อ่ะอันนี้จะเป็นจันฉายจันฉายป้านันก็กระถางละหนึ่งร้อยนะคะกระถางละหนึ่งร้อยนะคะ ลากชนกระถางแล้วทุกกระถางนะคะไก่ตัวงามก็หนึ่งร้อย ผีเสื้อสมุทรสวยๆอย่างนี้ก็หนึ่งร้อยนะคะท่านผู้ชม อ่ะออกศึกนี่นะคะออกศึกหนุมานออกศึกป้านันป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเขามีหัวแล้วนะท่านผู้ชม นะคะออกศึกให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ้าว นี่เลยไก่แก้วตาเสือท่านผู้ชมไก่แก้วตาเสือป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทอ่าใครจะเอาต้นไหนต้นอะไรก็ จดมาได้เลยนะคะ จดมาโทรมาหาป้านันได้เลย อันนี้ก็รอจำนวนป้านันนะคะ รอบนี้ป้านันหมดนะคะ อันนี้จะเป็น หนุมาน คลองเมืองนะคะหนุมานคลองเมือง รอบนี้ป้านันไม่มีแบ่งนะ แค่มาโชว์แม่เฉยๆ รออีกพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าผ่าไปแล้วนะคะ มาแยกหน่อป้านันก็หมดแล้ว นะ นี่นะคะ ผีเสื้อสมุทรเอาไปทำฟอร์มกอแล้วเขาจะสวยท่านผู้ชม ผีเสื้อสมุทรอะ ทำฟอร์มกอใหญ่ๆ พอเขาโตเต็มที่เขาจะสวยมากเลยนะคะ สวยสวย นี่นะคะ ไอ้ที่ว่า ปีกกินนารีของป้านัน อันนี้เขาจะเป็นทรงใบยาวนะคะ ท่านผู้ชม ทรงใบยาว นี่นะคะ ป้านันก็มีนะ แบ่งให้อยู่ที่ต้นกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปีกกินนารีอยู่ชอบฟอร์มไหนก็บอกได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นม้าสีหมอก ม้าสีหมอกป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ม้าสีหมอกนะคะ ม้าสีหมอก สีเขาจะเทาๆนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ม้าสีหมอกนะคะ ใครยังไม่มีก็สะสมนะคะ ม้าสีหมอกนะคะ ม้ากันทกะ อ่า ใครอยากได้กันทกะ ใครอยากได้สีหมอก จัดการกันเลยนะคะ อ่า ต้นต่อไป เอานี่เลย มาในถาดกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า นางเสือดาว นางเสือดาวป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ท่านผู้ชม ราคานี้นะสะสมกันให้ครบเลยนะคะ ราคานี้จับต้องได้สบายสบาย อันนี้จะเป็นเพชรพิรุณ เพชรพิรุณป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อยู่จะอยู่ในเซ็ตหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบเลือกได้รวมได้ นี่นางวารีนะคะ นางวารีป้านันนะคะ ที่ป้านันโชว์ที่ว่าขาวๆเปื่อๆอันนี้เขากำลังเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมกำลังเริ่มกัดด่างกัดสีมาแล้วนะคะ โตขึ้นเต็มที่เขาจะออกสีขาวนะคะ บอลบอลเอ่อไทยๆเราจะกัดสีตอนโตนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย อันนี้จะเป็นพระธาตุสีสองลักษณ์ที่ป้านันบอกว่าเขาไซส์ใหญ่ ไปต้องไปเปลี่ยนกระถางหกหรือแปดได้เลยนะคะ รากเขาจะได้เดินดีๆ ต้นเขาจะจะใหญ่มากกว่านี้ แล้วเขาก็พร้อมที่จะกัดสีได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเขาสวยมากขอบอกเต็มที่เลยแหละว่าโตขึ้นสวย ต้นนี้จะเป็นจอมทัพนะคะ ท่านผู้ชมจอมทัพหนึ่งร้อยบาทนะคะ จอมทัพหนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นฮองซูนะคะ ท่านผู้ชมฮองซูนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะฮองซูป้านันนะคะหนึ่งร้อยบาท นี่นางสาวหะก็หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชม นางสาวหะนะคะ ใครอยากได้รีบทักป้านันมานะ อ่าอันนี้ไก่แก้วตาไอไก่ไก่ตัวงามนะป้านันชอบพูดผิดนะพูดชื่อผิดอยู่เรื่อยนะคะผิดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม ตามองไปอันอื่นมือจับอันนึงไปแล้วพูดผิด นี่ไก่ตัวงามนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่ตัวงามหนึ่งร้อยบาท อ่ามีมีอันนี้ด้วย พริกกับเกลือเอาพริกกับเกลือป้านันให้แบบเซลเซลเลยมาอยู่กลุ่มหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยมีให้สองกระถางเท่านั้น มีให้สองกระถางใครไวใครได้นะคะพริกกับเกลือนะคะ มีแบ่งให้สองกระถางกระถางละร้อยห้าสิบอันนี้จะเป็นสุโขทัยไม้แยกหน่อป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆกันเลยนี่ทศกัณฐ์ป้านัน ทศกัณฐ์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกันเลยท่านผู้ชม ใครสนใจนะคะใครยังไม่มีรีบเลยนะคะป้านันให้หนึ่งร้อยห้าสิบราคานี้แบบ น่าจับต้องกันเลยนะคะไม่ได้แพงกันเลยนะคะ อ่าสวยๆกันเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นเพชรพันล้านเพชรพันล้านหนึ่งร้อยบาท เพชรพันล้านหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็น พระพันวษาอ่าพระพันวษามีลูกๆออกมาข้างแล้วค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบพระพันวษาอ่า อันนี้จะเป็นขุนสามชนขุนสามชนหนึ่งร้อยเลยอ่ากระถางนี้หนึ่งร้อยเลยนะท่านผู้ชมขุนสามชน อันนี้บ่อเงินนะคะท่านผู้ชมบ่อเงินป้านันก็ให้หนึ่งร้อยเลือกได้รวมได้นะคะชื่อดีมีมากมงคลมากเลยบ่อเงินนะคะ อ่า ต่อไปไก่ฮาวายไก่ฮาวายไก่ฮาวายป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทไก่ฮาวายนะคะ อ่าต่อไปจะเป็นอ่าพระบังโพยภัยพระบังโพยภัยก็หนึ่งร้อยบาทนะคะพระบังนะคะ แต่อยากได้นะคะชื่อดีจังเลย พระบังโพยภัย อันนี้จะเป็นสังสังนารายณ์ อันนี้ก็อยู่ในตระกูลกลุ่มยักษ์นะคะป้านันไม่ได้มีแม่ให้ดูเนาะสังนารายณ์นะคะเขาก็สวยอยู่ในกลุ่มหนุมานนะคะอ่าต้นนี้ ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเอาให้พิเศษเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เขาสวยมากนะคะท่านผู้ชม สวยสวยคล้ายๆเอ่อสวยกว่าขัดสมาธิอีกนะสังนารายณ์อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมีต้นเดียวนะใครไวใครได้นะคะ ใครไวใครได้ อ่าเดี๋ยวป้านันพามาชม ด้านนี้ก่อน พระยาพันวังต่อไปพญาพันวังนะคะพญาพันวังป้านันสีสวย กำลังกัดสีแจ่มๆเลยอ่าต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมสวยมากเลย สวยจริงๆเลย นี่นะมีหลายต้นรวมกันแล้วเขาสวยๆเลยนะคะพญาพันวังนะคะ อ่าต่อไปนะคะต่อไป อ่าอันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะท่านผู้ชมหนุมานเชิญธงป้านันยังไม่ได้พาไปดูแม่เนาะแม่จอมจะอยู่ตรงไหนมั่งกันไม่รู้เนี่ยนี่เพชรพิรุณหนุมานเชิญธงป้านันก็ให้หนึ่งร้อยบาทไปเลยท่านผู้ชม หนึ่งร้อยบาทเลยนะคะสองใบสามใบนะคะสูงอ่า ขนาดนี้นะคะสูงประมาณคืบกว่าๆนะคะอ่า ประมาณ นี้เลยประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะสวยตอนกัดสีนะคะนี่เขายังรุ่นๆอยู่นะ อ่านี้จะเป็นสหัสเดชะสหัสเดชะป้านันก็ให้หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท อ่าอันนี้จะเป็นง้าวกวนอูนะคะง้าวกวนอูใครยังไม่มีนะคะง้าวกวนอูเขาจะต้นยาวกว่ากวนอูนะคะต้นยาวกว่าแต่โทนแดงเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเขาจะสายแดงโทนแดงใครชอบแดงแดงบอกป้านันนะคะสะสมได้สะสมเลย หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาท อ่าอันนี้ก็สวยมากเลยท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ยเดี๋ยวป้านันยังไม่แน่ใจ จะเป็น ขุนสามชนป่ะ อ่ะอันนี้ให้ร้อยห้าสิบ ป้านันน่าจะเป็นขุนสามชนนะท่านผู้ชม ให้หนึ่งร้อยสามสิบบาทไอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทป้านันเพี้ยนแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมอ่าอันนี้ไก่ราชาวดีกำลังกัดสีมาแล้วนะคะท่านผู้ชม เขารวมกันแล้วเขาสวยมากเลยไปทำฟอร์มกอเลยกระถางหนึ่งสามต้นเลยใส่กระถางสิบนิ้วเลยท่านผู้ชมเขาใหญ่มาเขางามมาก อ่าก็ป้านันให้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมให้กระถางละหนึ่งร้อยบาท ไปรวมกับต้นอื่นได้นะ รวมกับต้นอื่นได้นะคะ อ่าเดี๋ยวป้านันพาชมต้นอื่นก่อน นี่นะคะผีเสื้อสมุทรป้านันนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะผีเสื้อสมุทรหนึ่งร้อยบาทนะ จัดการกันเลยนะคะ นี่ม่านนางพิมพ์ม่านนางพิมพ์นะคะหนึ่งร้อยบาทกำลังกัดสีมากันแล้วนะคะม่านนางพิมพ์ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อด้านนี้กันเลยนะคะมาต่อด้านนี้กันเลย อ่าอันนี้จะเป็นพระรามท่านผู้ชมพระรามไซส์ ไซส์นี้เลยพระรามไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้าไซส์รองลงมาไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทพระรามอ่านี่ก็กัดสีแล้วท่านผู้ชม หนึ่งร้อยบาทไซส์นี้หนึ่งร้อยบาทนะคะมีอยู่ตะกร้าหนึ่งสิบกว่าต้นนะคะ ไซส์ร้อยห้าสิบมีอยู่สี่ต้นนะคะ อ่าอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม พระรามกระถางละหนึ่งร้อยบาทอ่าเดี๋ยวจะมีดาบ อันนี้ดาบฟ้าฟื้นดาบฟ้าฟื้นหนึ่งร้อยบาทอ่าดาบฟ้าฟื้นนะคะ ใบเล็กแหลมเรียวอ่าหนึ่งร้อยบาทมีสามกระถางนะคะท่านผู้ชมดาบฟ้าฟื้นมีให้สามกระถาง อ่าต่อไปดาบขุนแผน มีฟ้าฟื้นแล้วก็มีดาบขุนแผนนะคะท่านผู้ชมดาบขุนแผนก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทมีแบ่งให้อยู่สามกระถางนะคะดาบขุนแผนดาบฟ้าฟื้นอ่าต่อไปตะละแม่กุสุมาตะละแม่กุสุมานะคะ ตะละแม่กุสุมาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทตะละแม่กุสุมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครอยากได้หรือใครยังไม่มีรีบสะสมกันเลยเนาะ ใครจะซื้อแบบ ทีละอย่างละสองต้นหรืออย่างละสามต้นก็จัดการกันเลยนะคะ สวยๆกันเลยอ่าเดี๋ยวเราไปต่อกัน พระนารายณ์กับ เท้าพันตา นี่อันนี้พระนารายณ์นะคะที่แม่เอป้านันให้ดูแม่นะคะใบใหญ่ยาวนะคะ พระนารายณ์นะคะอ่าป้านันไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์ อ่าเดี๋ยวป้านันพาไปดูเท้าพันตานะคะพระนารายณ์ป้านันขอกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบนะเพราะเขาเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะคะท่านผู้ชมเขาเป็นไซส์ใหญ่แล้ว เดี๋ยวต่อไปนะคะนี่เลยปีกกินรีป้านันเลยหนึ่งร้อยบาทที่ว่าใบกลมๆใหญ่ๆนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทนะคะลมแรงมากเลยนะคะบ้านป้านันลมแรงมาก มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม มีสองกระถางใบใหญ่กลมมีสองกระถางนะคะ อ่านี่หนุมานนะคะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นหนุมาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนุมานหักด่านอันนี้หักด่าน อ่า อันนี้จะเป็นเข้าเฝ้าท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นเข้าเฝ้ากระถางละร้อยนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ บอกป้านันนะคะว่าจะเอาไหนนะคะ นี่จะเป็นอมพับพานะคะท่านผู้ชมอมพับพา จะเอาอะไรบอกนะคะ จะเอาต้นไหนบอกได้เลย อันนี้จะเป็น ง้าวกวนอู อ่าอันนี้กวนอูกวนอูป้านัน พูดผิดง้าวกวนอูไปแล้วอันนี้กวนอูจะต้นเล็กกว่ากันนะคะต้นเตี้ยกว่ากัน อันนี้ก็กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะกวนอูกวนอูนะคะมีให้สิบ สิบเอ็ดกระถางนะคะมีให้สิบเอ็ดกระถางนะคะกวนอูนะคะ กวนอู อ่าลูกไม้ที่ว่าป้านันว่าผ่าเองที่ว่าป้านันโชว์ในคลิป ต้นๆนะคะลูกไม้ป้านันนะคะโตขึ้นเขาจะสวยมากเลยป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะมีสองกระถางนะคะไลน์นี้มีแบ่งให้สองกระถางกระถางนี้ยังใหญ่เลยท่านผู้ชมกระถางที่สองนี่ใหญ่กว่าเขาเลยใบเบ้อเร่อเลยนะคะ ใหญ่ได้แม่เลยหนึ่งร้อยบาทนะคะใครสนใจนะคะหนึ่งร้อยบาทเอาจันฉายกระถางนี้นะคะมีลูกติดมาด้วยเอาป้านันก็ให้หนึ่งร้อยบาทไปเลย ให้ไปเลยไม่ต้องแยกกัน อ่าอันนี้ไก่ฮาวายไก่ฮาวายป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะไก่ฮาวายก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นเทพเอ่อ นรสิงห์เทพนรสิงห์ป้านันนะคะรอจำนวนนะคะป้านันได้ผ่าไปแล้วนะคะ อันนี้แม่จอมเขานะคะสวยมากเลยนะคะเทพนรสิงห์ท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ยอันนี้ นางพริ้วป้านันมีสองกระถางนะคะมีอยู่สองกระถางนะคะไลฟ์นี้มีแบ่งปันให้อยู่ที่สองกระถางนะคะ อันนี้จะเป็น อ่าฮองเฮานะคะท่านผู้ชมฮองเฮาป้านันก็มีแบ่งให้อยู่สองกระถางนะคะป้านันให้กระถางละหนึ่งร้อยเลยมีอย่างละสองกระถางนะคะ อ่าต่อไป นายจันหนวดเขี้ยวนายจันหนวดเขี้ยวให้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมมีให้สามกระถางนะคะ มีให้สามกระถาง ใครอยากไปทำฟอร์มกอก็จัดการเลยนะคะในตู้อื่นป้านันยังไม่ได้ไปเลาะดูเด้อ นะคะ นี่เลยเท้าพันตาเท้าพันตาป้านันนะคะอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเท้าพันตานะคะ เท้าพันตา มีไม่เยอะนะคะมีหกกระถางนะคะไลฟ์นี้มีเท้าพันตาให้หกกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไซส์นี้ป้านันขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะใบดกใบใหญ่ต้นสูงใหญ่แล้วนะคะเป็นฟอร์มพุ่มเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไก่ทองประเสริฐมาต่อที่ไก่ทองประเสริฐท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทอ้าวไก่ทองประเสริฐป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างๆมากันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นฮองซูนะท่านผู้ชมฮองซูป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะฮองซูใครอยากได้อะไรก็ทักมาเนอะนี่นะคะหนุมานป้านันอยู่นี้นะหนุมานนะคะใครจะเอาอะไรรีบทักรีบถามนะคะว่าเอ่อมีมีกี่อย่างขัดสมาธิป้านันหมดนะคะต้องรอหนุมานขัดสมาธิหนุมานครองเมืองรออีกพักหนึ่งนะคะรอจำนวนอีกพักหนึ่งกำลัง ยังไม่โตดีนะคะ ป้านันรอก่อน อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันด้านไหนอีก เดี๋ยวเราพามาดูที่แปลงเนาะท่านผู้ชมเผื่อมีอะไรถูกใจอีกนะคะ เดี๋ยวป้านันพามาดูที่แปลง วางกันเกลื่อนเลยอันนี้ป้านันพร้อมตอนเย็นป้านันจะขนเข้าตู้แล้วนะคะพอขนในตัวใหญ่ออกแล้วก็ตัวเล็กเอาเข้าต่อนะคะ อ่านี่นะคะ ที่แปลงป้านันนะคะเลี้ยงกันแบบธรรมชาติเลย เลี้ยงกันแบบธรรมชาติกันไปเลยนะคะ ลมแรงมากเลยป้านันการกั้นสเลมกั้นไว้ ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรนะคะบอกได้ถามได้นะคะ นะ ใครต้องการต้นอะไรถามได้บางต้นป้านันยังไม่ได้เอาขึ้นไลฟ์นะคะพวกมัคควานรังสรรค์ป้านันก็มีนะคะ สวยๆกันทั้งนั้นเลย ในตู้ก็คัดคัดออกไปมั่ง คัดไปไม่ครบนะคะ สวยๆกันทั้งนั้นเลย สำหรับคลิปนี้ป้านันก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวป้านันบอกซ้ำอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะว่าซื้อห้าซื้อครบห้าต้นป้านันแถมให้หนึ่งต้นค่าส่งป้านันโอนก็เหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทแต่ถ้าเก็บปลายทางป้านันก็เหมาเหมาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ สำหรับไลฟ์นี้นะสำหรับไลฟ์วันที่สิบสามนะคะบอกป้านันด้วยนะ เอาอะไรก็โทรหาได้นะคะเบอร์โทรป้านันก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะโทรมาได้เลยแอดไลน์มาได้เลยนะคะป้านันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามป้านันไว้นะคะป้านันก็ขอ สวัสดี สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีกับบอนสีสวยๆของป้านันนะคะสวัสดีจ้า